ปาฏิหารย์แห่งการซาบซึ้งขอบคุณ อี พี แปด วันที่เจ็ด ขอบคุณการงานนะ งานที่บอสพูดก็คืองานของชีวิต งานของชีวิตวันนี้เป็นเวิร์กช็อปที่เจ็ดแล้วก็คือวันที่เจ็ดเนาะที่เราตั้งตนเป็นคนที่ดีต่อตัวเองนะทำให้ตัวเองภูมิใจ ทำให้ครอบครัวภูมิใจที่มีเราอยู่ทำให้สังคมประเทศและโลกนี้ภูมิใจที่มีเราอยู่ สิ่งที่เราทำได้เราเริ่มต้นเหมือนที่บอสบอกในทุกๆครั้ง ได้ตั้งแต่ตื่นนอนเนาะ เออยันทั้งทั้งวันน่ะเราทำได้ทั้งวันที่เราจะตั้งตนเป็นคนที่ดี บอสก็ได้แบ่งปันเนาะว่าสำหรับบอสเปลี่ยนแปลงตัวเองไปหลายเรื่องหลายอย่าง อย่างเช่นการใช้ผ้าเนาะเช็ดโต๊ะกินข้าวแทนใช้ทิชชู่ สิ่งนี้ก็ช่วยทำให้บอสประหยัดทิชชู่แล้วก็ช่วยลดโลกร้อนได้ด้วย หรือแม้กระทั่งการที่บอสนะ ล้างรถด้วยตัวเอง บอสรถเนี่ยนะอย่าเล่าอยากเล่าอยากเล่าสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปี บอสเสียเงินล้างรถแค่สองครั้งเองมั้ง หลังจากนั้นบอสล้างเอง แล้วก็ศูนย์เนาะเอาเข้าศูนย์ศูนย์จะล้างให้ ตอนที่เราเอารถไปตรวจสภาพ นอกนั้นล้างเองตลอด เพราะบอสล้างรถเขาด้วยกันขอบคุณเขาที่เขาดูแลบอสอย่างดีนะ รถบอสจะไม่มีปัญหาที่อื่นนอกจากที่บ้าน ถ้าอายุเขาเยอะบางครั้งสตาร์ทไม่ติดหรือมีปัญหาเนาะเขาจะเสียอยู่ที่บ้าน ทำให้เราสามารถเรียกรถมารับเขาไปได้ง่ายๆ พวกเราก็ไม่ได้ยืนตากแดดเนาะ เออไม่เคยเลย เอาจริง เขาดีกับเรามาก เราขอบคุณเขาตั้งแต่วันแรกที่เรามีเขา ชื่นชมเขาในทุกๆครั้ง เออ บอกเขาเก่งเขาเยี่ยมนะ เขาสุดยอดเขาหน้าตาดีเขาหล่อชมเขามาตลอด ล้างรถไปก็คุยกับเขาไปชมเขาไปตลอด เออ เขาดีกับเราจริงๆ <laughs> ถ้าถ้าถามบอสนะ เออ นี่บอสก็ล้างเอง หรือแม้กระทั่งการไปประชุมนะ เออ แต่ก่อนไม่เคยไปประชุมหมู่บ้านเลย ทำตัวเป็นหน้าที่ที่ดีแล้วกับพลเมืองที่ดีของหมู่บ้านโดยการให้เพื่อนไปประชุม สามชั่วโมง <laughs> เพื่อนไปประชุมกลับมาเพื่อนบอกดีมากเลย ทำให้รู้ว่าเราเนี่ย จะได้รับสิ่งดีๆจากหมู่บ้านที่มอบให้ไม่ว่าเป็นกล้องวงจรปิดเป็นรปภเออ เป็นการที่เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาจะกวาดขยะทิ้งขยะเพิ่มขึ้นอะไรของเขาเนี่ยนะ ไม่เคยไปอยู่มาหลายปีก็ไม่เคย เพิ่งไปเป็นปีแรก อืม เขาก็ให้น้ำส้มกลับมาให้คนที่บ้านทานด้วย โอ้โห <laughs> แถมได้รู้ข่าวดีต่างๆซึ่งไม่เคยและได้รับรู้ในครั้งนี้คุณเห็นไหมนี่คือข่าวดีของการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม สำหรับบอสนะ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่บอสตื่นรู้ไง ว่าการเป็นคนที่ดีของตัวเองของสังคมและของโลกใบนี้ มันจะได้ข่าวดีๆกลับคืนกลับมาหาเรานะ ในทุกๆครั้ง และวันนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้วสำหรับบอสบอสจะทำมันต่อชั่ว จนชั่วชีวิตของบอสเท่าที่บอสทำมันได้นะอย่างดีที่สุด เพราะบอสคิดว่า ถ้าวันนี้มีเราหนึ่งคนเริ่มเป็นคนที่ดีคนรอบข้างเขาเห็นสิ่งที่เราทำเขาจะทำตามเราเองเนาะ เพราะการไปบอกให้เขาทำโดยที่เราไม่ได้เป็นตัวอย่างให้กับเขา มันเป็นเรื่องที่ ยากนะ แต่ถ้าเราทำตนเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพวกเขาในที่สุดพวกเขาก็จะทำตามเราเพราะสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อเราส่งพลังงานดีๆออกไปให้กับโลกคุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้รับเรื่องดีๆคุณจะมีโอกาสดีๆการเงินการงานความสุขความสัมพันธ์ที่ดีมันจะเกิดขึ้นเพราะวันนี้คุณส่งสิ่งที่ดีให้กับโลกอะ มันมีอย่างเดียวที่จะกลับมาสู่คุณคือสิ่งที่คุณส่งออกไป คุณให้สิ่งที่ดีอย่างไรก็ตามคุณจะได้สิ่งที่ดีกลับมา สิ่งที่บอสแบ่งปันมันคือ วิทยาศาสตร์มันคืองานวิจัยที่พิสูจน์มาแล้วว่า คุณปล่อยสิ่งใดออกไปคุณจะได้รับสิ่งนั้นแน่นอน และคนที่ลงมือทำเท่านั้นคุณถึงจะได้รับรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้น จริงๆฮะ เราจะมาเจอ อี พี ต่างๆต่อไปเนาะแต่การตั้งตนเป็นคนดีเราทำได้อย่างต่อเนื่องในทุกๆวันบอสบอกแล้วข้างซ้ายคือความท้าทายที่เกิดขึ้น สำหรับบอสนะผ่านง่ายและสำหรับเรื่องหลานของบอสอารมณ์หรือคำพูด ข้างขวาคือของขวัญที่เกิดขึ้นในชีวิตเราทุกๆวัน หรือความสำเร็จที่เราก้าวข้ามผ่านความท้าทาย คำพูดคนอื่นทำอะไรเราไม่ได้ ถ้าเราไม่สนใจ เราตีความหมายนั้นคือ เข้าใจอะ นั่นคือเขาไม่รู้ไง เขาไม่รู้ว่าเขาไม่รู้ว่าการที่เขาส่งสิ่งใดออกไปชีวิตเขาจะได้รับสิ่งนั้นเขาไม่รู้แต่วันนี้เรารู้ฮะ เราก็ข้าว เฮ้ยก้าวข้ามผ่านมันไปด้วยความสุขฮะ เห็นไหมโลกรักเราให้อากาศเราให้แสงแดดเราให้สายฝนเราให้ธรรมชาติเรา วันนี้เรามีอากาศหายใจโดยที่เราไม่ต้องแย่งกับคนอื่นเรายังมีชีวิตอยู่เพื่อความสุขของเราเพื่อการแบ่งปันสิ่งดีให้ตัวเราเองสังคมโลกใบนี้เห็นไหม งั้นเราก็ต้องปล่อยสิ่งดีๆออกไปพลังงานดีๆออกไปและคนที่ได้รับคนแรกคือคุณนะ ขอบคุณทุกคนที่ชมช่องสถานีแห่งความสุข เพราะความสุขมันง่ายฮะ